อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลานิชา อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ
ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ สี่ร้อยสามสิบห้า พี่คะ ได้ยินว่าพี่สะใภ้เป็นผู้หญิงที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดในแผ่นดิน ทำไมพวกเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยคะ เธอกับคุณท่านก็ไปเยี่ยมหล่อนก็ได้ ไปเยี่ยมซะหน่อยก็ดี พวกเธอยังไม่เคยเจอหล่อนเลย หล่อนก็เป็นสะใภ้ตระกูลสือเหมือนกัน ตอนคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็เคยพูดถึงอยู่เหมือนกัน ได้ยินว่าฐานทัพทหารของแกไม่เลวเลย ไม่ใช่หรือไง ก่อนแต่งงานก็พาฉันไปดูด้วยล่ะ คุณพ่อคะ หนูก็อยากจะไปเหมือนกัน ซูเฟยเธอหนาวมากเลยเหรอ ทำไมถึงตัวสั่นตลอด หนาวนิดหน่อยค่ะ แต่เดินไปเดินมาสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรแล้วค่ะ สวมนี่ ไปหาเสื้อคลุมหนาๆมาให้คุณหนูสวมซะ ครับ ซูเฟยช่วงนี้เธอไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ ทำไมดูผอมขนาดนี้ ช่วงนี้ยุ่งๆมากเลยค่ะ ยุ่งบ้างก็ดี ยังไงเธอก็โตแล้ว ฉันมีธุระต้องไปจัดการ ฉันไม่ให้เธอเสียเวลาแล้วกัน ฉันกับพี่ไม่มีทางเป็นไปได้ละ ทั้งหมดนี่มันก็เป็นเพราะกู้ชิงโจ กู้ชิงโจ รอฉันก่อนเถอะ ถึงตอนนั้น ฉันจะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับเธอ พี่ใหญ่เป็นของฉันคนเดียว ของฉันคนเดียวเท่านั้น มู่ซื่อจะมา คุณพ่อกับคุณท่านก็จะมา ฉันปฏิเสธพวกเขาดีไหม ไม่ต้อง นายแต่งงานกับลูกสาวผู้มั่งคั่งชาวสิงคโปร์ เป็นเรื่องที่มงคลและเรื่องที่สำคัญ ท่านกองพลไม่อยู่จะรับมือยังไง ท่านกองพลกับมู่ซื่อต้องมาแน่ พวกเขาก็ได้รับแรงกดดันไม่น้อย ทางด้านคุณท่าน ฉันจัดการเองดีกว่า เธอไม่ต้องทำอะไร ฉันจะจัดการเอง ฉันเองก็มีวิธีเก่าๆที่จะใช้รับมือหล่อนได้ หกโมงเช้าที่สนามบิน พี่คะ จวนท่านกองพล สิงห์ไพ่สือ คุณแม่ได้ยินว่าตระกูลเหยียนทำธุรกิจกับอังกฤษ ญี่ปุ่น อเมริกา เวียดนาม รัฐบาลนานกิง เป่ยผิง และอู่ฮั่น ร่ำรวยไม่มีใครเทียบได้เลย ราชินีแห่งอังกฤษแต่งตั้งให้คุณท่านตระกูลเหยียนเป็นท่านหลอดด้วยนะคะ แล้วก็เห็นคนพูดว่าคุณเหยียนสวย อย่างกับเป็นนางล่มเมืองเลย น่าจะให้กู้ชิงโจวได้ดูไว้จริงๆ ว่าสะใภ้ตระกูลสื่อของเราควรมีภูมิหลังและรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง หล่อนเป็นความอัปยศของตระกูลเราจริงๆ ท่านภรรยาท่านกองพล คุณเหยียนอยู่ด้านในครับ คุณแม่คะสะใภ้ของฉัน จะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าคะ หล่อนโดดเด่นขนาดนั้นคงไม่ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ คุณท่าน คุณฉงจือ หล่อนเป็นความอัปยศของตระกูลเราจริงๆเลยนะ หืม บอกว่าคุณเหยียนวิเศษวิโส พอเจอหน้าคุณเหยียนปั๊บ กรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะทุกคน จะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอติดตามนะคะ แต่ดิฉันว่ามันมันมันมากๆแน่ๆค่ะ <laughs>